ครับผม สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ บอกนะครับ พระองค์นี้นะผู้ใหญ่ใจดีให้มานะครับ จากจังหวัด ฉะเชิงเทรานะเนาะก็เป็นหลวงพ่อโสธรครับ ซึ่ง นะ ก็เป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับที่บอกว่าเป็นพระประจำวันพฤหัสคือ วันพฤหัสครับ ใช้พระพุทธนะปางสมาธิครับผม นี่ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้มานะมาบอกว่ารักสมรักษา ช่างกรเด้อนะฮะเนาะอยู่ อยู่เถียงนานะเนาะมาช่วย ปัดเป่าขจัด สิ่งไม่ดีนะฮะ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะท่านก็บอกมาอย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็ให้หลวงพ่อโสธรมาแล้วก็มีพระ อีกสี่ชิ้นนะครับกับหนังสือสวดมนต์ครับมาให้ช่างกรด้วยนะ นี่ก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะ นี่ครับคือหลวงพ่อโสธรนะครับเนาะ ก็จะมานี้ครับ เป็นรุ่น อะไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับรุ่นอะไรเอ่ย อ่านะครับเนาะนี่ก็เป็นรุ่น นี่ครับ อัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำ สองร้อยสี่สิบหกปีนะครับ วัดโสธรวรารามวรวิหารครับ องค์นี้จะสร้างพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับผมเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับคือด้านหลังก็จะเป็นเหรียญประมาณนี้ครับ ฝังไว้นะครับเนาะก็ นี่นะฮะตามนี้เลยนะครับเนาะ ก็เอามาให้ รักษานะแล้วก็มา เป็นพระประธานอยู่ที่เถียงนาของช่างกรนะครับแล้วก็จะมีนะครับเนาะ พระยาครุฑมหาอำนาจบันดาลโชคลาภครับผม วัดบางปะกงนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็นพระ หลวง พ่อช้างนะฮะ อ่าอะไรเนี่ยเดช ปัญโยอะไรนะครับนะผมอ่านไม่ออกวัดฉุกกระเชอครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่นะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยสวยงามนะเป็นพระ นี่ครับยันด้านหลังนะครับเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณครับก็มีหลวงพ่อโสธรนะครับเนาะ เป็นที่ระลึก เปิดอะไรเนี่ยครับผมอ่านไม่ออกสทล หนึ่งกกสามบก ทล สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับ ก็สวยงามนี่นะครับเนาะก็ เป็นพระผงนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ตามมาอีกครับเป็น พระปิดตานะครับ ของ สำนักวิปัสสนาอรัญวายาสึ มุนีบรรพตนะครับเนาะ ของอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับปิดตานี้ก็เป็นปิดตามหาโชคลาภเลยครับ สวยงามนะครับ ยันด้านหลังเป็นอะไรผมไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ก็ขอขอบบุญขอบคุณมากนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือสวดมนต์ครับ ตัวอักษรใหญ่นะครับเนาะ นี่ท่านก็เอามาให้ครับบอกว่าเอาบทสวดมนต์นี้ก็เป็นบทสวดมนต์ บูชาหลวงพ่อโสธรให้สวดให้ได้เด้อว่าสันนะครับเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ผมขอให้ท่านที่ให้มาครับ เจริญเจริญในหน้าที่การงานนะฮะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ ทำอะไรก็ขอให้มีเงินมีโชคมีลาภครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะเนาะสำหรับ ไลฟ์ คลิปนี้ช่างกรก็ขอขอบคุณมาก แล้วก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ เป็นกำลังแรงใจกันครับกับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ